ส่วนความคืบหน้ากรณีของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่โรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกนะคะย่านอำเภอพระประแดงค่ะมูลค่าความเสียหายกว่าห้าร้อยล้านเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสามชั่วโมงจึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะโดยเพลิงได้ลุกไหม้โรงงานนำวัฒนาเวิลด์ไวด์จำกัดถนนสุขสวัสดิ์นะคะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นโรงงานประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตฟิล์มพลาสติกสำหรับทำถุงขนมค่ะมีเนื้อที่ทั้งหมดสิบห้าไร่แบ่งเป็นสี่โกดังจุดเกิดเหตุเป็นโกดังเครื่องจักรลายการผลิตระหว่างเกิดเหตุมีพนักงานอยู่ทั้งหมดราวสามร้อยคนนะคะซึ่งไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงนานกว่าสามชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะพนักงานบอกว่าก่อนเกิดเหตุพนักงานได้ประชุมกันอยู่ที่ลายผลิตนะคะก็ได้ยินเสียงระเบิดก่อนจะพบเปลวเพลิงลุกไหม้บริเวณเครื่องจักรจึงพากันวิ่งหนีออกมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบค่ะนายภัสพงษ์เปรมานนท์เจ้าของบริษัทเปิดเผยว่าโรงงานนั้นเสียหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าความเสียหายประมาณห้าร้อยล้านบาทส่วนผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบโรงงานก็พร้อมที่จะเยียวยาค่ะทั้งนี้มีนักดับเพลิงแล้วก็พนักงานบริษัทที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกว่าสิบคนนะคะซึ่งกรมควบคุมมลพิษลงไปตรวจสอบและวัดค่ามลพิษทางอากาศไม่เกินค่ามาตรฐานไม่เป็นอันตรายต่อประชาชนแต่อย่างใดค่ะ